สวัสดีครับ คราวนี้ครับ Bodybuilder Showcase ของเรากับช่อง Wellinterparts คราวนี้จะมาเจอที่อู่ไหน รถเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นครับ อะไหล่รถพ่วงให้นึกถึงพวกเรา Wellinterparts เลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ในวงการรถบรรทุกรถพ่วงบ้านเรากันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ PJ1 ครับผม สวยงามแวววาวกันอย่างนี้ก็ต้องเป็นรถแท้งอลูมิเนียมเลยนะครับผมสำหรับขนถ่ายน้ำมันพืชครับผมจากอู่ PJ1 ครับผม สเปคเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ของส่วนตัวแม่ครับผมเป็นแท้งบรรทุกน้ำมันพืชนะครับผมสามารถจุได้ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 ลิตรเลยครับ ตัวแท้งนะครับทำจากสแตนเลสครับแบ่งเป็นช่องๆครับจำนวน 4 ช่องไม่เจาะทะลุถึงกัน ส่วนเสื้อแท้งนะครับผมและแผ่นกันช่องนะครับผมทางอู่ครับใช้สแตนเลสเกรดครับ 304 หนา 4 มิลลิเมตรส่วนอุปกรณ์ที่ทางอู่ติดตั้งให้เป็นหมอนรองล้อครับ Lokhen 2 ชิ้นฮะสีเหลืองเด่นเลยครับรุ่น E53 ครับดีไซน์ทันสมัยครับผมทำมาจากพลาสติกเกรดพิเศษไม่ก่อเกิดประกายไฟหรือติดไฟง่ายด้วย ส่วนที่สำคัญครับผมน้ำหนักเบาทนได้กับการหมุนรถบรรทุกทุกอย่างแน่นอนเลยครับ และที่สำคัญมีการจดสิทธิบัตรในเรื่องของการออกแบบ และผ่านมาตรฐาน DIN 76051 ด้วยครับ ทางอู่ก็แถมมาพร้อมกับกรวยจราจร 3 ชิ้น และกล่องเก็บถังดับเพลิง Daken ครับรุ่นอันดามันดีไซน์สวยยังไม่พอนะครับ ต้องมาพร้อมกับการทนต่อการลุกลามของไฟ กันฝุ่น น้ำ ด้วยมาตรฐาน IP59K และการกัดกร่อนที่เกิดจากน้ำมันหล่อลื่น หรือน้ำมันที่มีสารประกอบของไฮโดรคาร์บอนที่สำคัญครับพร้อมมากับถังดับเพลิงรุ่น 15 ปอนด์เลยครับ ส่วนแผงข้างก็เป็นดีไซน์ที่ได้จากกรมขนส่งทางบกกำหนดไว้ให้แล้วทำให้มั่นใจได้ว่าการออกแบบของอู่ครับมีมาตรฐานที่ผ่านการรับรองจริงๆนะครับส่วนตัวแท้งเป็นขัดเงาด้านนอกนะพร้อมสติกเกอร์สะท้อนแสง m n Tech ที่นำเข้าจากเกาหลีที่ผ่านมาตรฐานกรมขนส่งทางบกกำหนดมาแล้วอย่างแน่นอนนะครับท่อเก็บสายยางครับทำด้วยเหล็กพับผมท่อตรงแปดเหลี่ยมเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับของส่วนตัวแม่นะมาดูของส่วนตัวลูกระบบเชื่อมนะครับติดตั้งด้วยระบบลากพ่วงเป็น KDK นะรุ่น Super Lock นะล็อก 2 ชั้น มาเพิ่มความป้องกันอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ รถพ่วงครับคัสซีอเนกประสงค์ 3 เพลาพร้อมอุปกรณ์ลูกพ่วงตามนี้เลยครับผมจะเป็นแท้งบรรทุกน้ำมันพืชขนาด 20,000 ลิตร เป็นแท้งสแตนเลสผมแบ่งเป็นช่องครับจำนวน 4 ช่องไม่เจาะทะลุถึงกัน ขายึดแท้งครับติดพ่วงกับชัสซี 4 ขานะครับผมแบบจับล็อกทำด้วยเหล็ก วาล์วก้นแท้งเป็นอลูมิเนียมและบอลวาล์วเป็นสแตนเลสส่วนบังโคลนเป็นบังโคลนสแตนเลสพร้อมอุปกรณ์ safety ครับผมหมอนรองล้อ 2 ชั้นจาก Lokhen เหมือนกันกรวยจราจร 3 ชิ้น กล่องเก็บเครื่องมือ 1 ใบ แล้วก็กล่องใส่ถังดับเพลิง Daken รุ่นอันดามันเหมือนกันครับที่มาพร้อมกับถังดับเพลิง 15 ปอนด์ 1 ชุด ส่วนจานหมุนเป็นจานหมุนลูกปืนเช่นเดียวจากโจสครับผมส่วนระบบช่วงล่างเป็นของ WIP หรือ Wellinterparts นะครับผมเป็นรุ่นบูชยางพร้อมระบบกันสะเทือนแหนบ 3 นิ้ว 9 ชั้น แต่ดีไซน์ของอู่นะจะเสริมโช้คกันสั่นสะเทือนอยู่ที่เพลานะครับเพื่อรองรับน้ำหนักที่กดลงมาตอนขนส่งสินค้า และตอนที่รถว่างเปล่าในช่วงขากลับ เพื่อลดแรงสะเทือนต่างๆ และเป็นการ safety ที่อาจจะเกิดทำให้แท้งแตกได้นะครับ ส่วนเพลานะครับผมเห็นตัว F มาอย่างนี้ก็รู้กันเลยครับว่าเป็นเพลาเหลี่ยมของฟูเหอ 10 น็อต 3 เพลากันด้วยเลยครับ ส่วนตัวแท้งครับผมขัดเงาด้านนอกครับพร้อมมาติดสติกเกอร์ของ m n Tech ท่อเก็บสายยางครับทำด้วยเหล็กพับทรงท่อแปดเหลี่ยม เห็นกันมาขนาดนี้แล้ว ถ้าสนใจในรถแม่ลูกแท้งอลูมิเนียมเพื่อการขนส่งน้ำมันพืชที่สวยงาม และได้มาตรฐานระดับนี้ครับ สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนคราวหน้า Bodybuilder Showcase จะเป็นรถอู่ไหน สเปคอย่างไร และใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ติดตามชมกันตอนต่อไปเลยนะครับ